ข้างมือนาด้วยกันคนเลยข้างมือนาข้างมือนาเ่าย่าเด็กไปลุยธรรมดาทางมือนาก็ได้ตึ๊บตึ๊บงานว้าอมน้อยนี่ซัมเน่แล้วเขาจะปิ้นเนาะซัมเน่ปะวะเออ ในห้างเขาหิดหนะตั้งเมือหนาเด้อทุกคนเลยตั้งเมือหนาเฮากับิประมานนี้ อันนน้หั่นหนักกาเจ้าบอน,นะะเออแต่ไม่ให้สิลุกง่ายเน,ะแบบนาะนผกะลีมันต้องหาจ่ายห็นแบบนี้นนเอานเอาห็นในหน้าเก่า,ามันบรยกงามบรอยากงามหริลุกงากอีกเพื่อนะนเียวผักกะลีเออตึกตึกตึกมแลก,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 กออกมาแต่เศ้าั่ง นั่นมนันเศร้าแล้วมันเหเุการณ์ไหญ่สวยมากประเทศมันที่ขึ้นนี่ก็เออขนะึ้นแน่เด่นแน่น่ะจกจกจกทางวาียดนาบมันเราก็เรื่องงามเลยเนาะ นำฝนสืดทานธัญญาหารเกี้ยวสะอุ่มสุ่มซื้อวอ้ยหรือ่ายเอาตอนนี้ตอนลุยน้องมันจะเบาแต่งมนหนาคิดปรามมันต้องใส่แต่คนงาน,นเนาะลุยต้องอ่าและจัดการก็อได้สวยแห้งกันน้ำมาแล้วมันเบาไปน้ำเหลือเ,เลยกน้อยก็ดำเมาน้ำดำเอง เราหนาตะลุยตาล่งผู้ใจมื่อออกมาหน้า,าล่ำกระปุกล่ำใหญ่ยอย่างลี จะแขงลำไม้เด้เนาะหมดประตูฮะยวเดี๋ยวแป๊บนึ่งโอฮ่านี่ฮะพานลงต้องตกลงสะพานจะปล่อยไป ตึกึกเย,ยเนาแล้วอ้คุมไหว้าคุมรถไทไหวครับเลยหน้าแห้วคนหน้าเขาแลลวคน เราผูกใจท่านมั่นใจเนี่ยสวนมันท่านผู้ชมสวนมันสวนมันสันมสปะหลังลังเกียวงามเบียดยางแห้งเลย อ้าวเสียงงวงว่ะงวงอันนี้เสียงลดเสียงคนพร้อมแล้วมอมอดงวงมองวหน้าเลยเด้อทุกคนเด้อเนี่ยตางทางจริง

sẽ lấy nhà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những มาหอดหน้าเลยทุกคนเลยสาเล้งคู่ใจหอดหนาแล้วเดี๋ยวสิปั้นเขาปั้นนาหมดลูกดำหน้าตอนสวยเดอ้อทุกคนเด,อด,ดอเอ้อ,อู้นุงก้นหองอ่านี่ชิ้นเส้นแล้วนะน่ะเส้นแล้วนี่กระปองอยา้นี่นะมาเลซ่อไปเนีเ่ ออนจะบบกก่อนจะกินเขาวหนึ่งเสร็จหรนะือมะคนหน้าป้องหนึ่ง